ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ The Frost HP เนาะ ถ้าวันนี้มาแบบเคร่งเครียดนิดหนึ่งนะครับ ผมก็กลับมาเล่นอีกรอบแล้วนะ Seven Knights เซิร์ฟเกาหลีในเซิร์ฟบูดี้นะครับ วันนี้ก็มารับของเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยอย่างสูงในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ อ้าวค้าง ค้างอะไรเหรอ อย่าค้างสิ เอา อย่าค้าง เน็ตอย่ากาก ขอร้อง ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม ทำไมมันรับไม่ได้ ทำไมมันรับได้แค่ใบเดียว ผีหลอกฉันใช่ไหม โอ้ยอะไร ช่างเถอะ นะครับ อ่ะอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา สู้นะครับ สู้เพื่อจะเปิดด่านนี้นะครับเนี่ยด่านเนี้ยเห็นไหมด่านเนี้ยด่านเนี้ย ด่านปราสาทเนี่ยนะครับเราจะไปสู้ด่านง่ายเอานะเราไม่สู้ด่านยาก ด่านยากเรากระจอก กระจอกมาก วันนี้อาจเปิดตัวมาแปลกๆวันนี้ มีพี่ ญาติมาเที่ยวนะครับ โอเค ไปบุกตะลุยกัน แข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะบอกเลย แข็งแกร่งขึ้นมากเลยใครโดนกับผมที่แพ้ ผมแพ้ คือเขาชนะแต่ผมแพ้เดี๋ยวป่า จัดไปอย่าให้เสียครับ แต่ตายไปซะ ไร้ประโยชน์ แมงดาบซีน แมงดาบซีน ขออภัยนะครับถ้าผมไม่ค่อยได้พูดเนาะตอนนี้ก็ สุขภาพยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็สู้ๆไปเรื่อยๆเหมือนปกติแต่ก็เป็นหวัดนิดนึง ไม่ตายผมไม่ตาย ผมแข็งแกร่งผมไม่ตาย ไง บอกเลยไม่กระจอก ผมไม่ได้กระจอกนะครับ ยัดไปให้หมดโอ้โหเบิร์ดทีม ตัด skill ไม่ตาย ไร้ประโยชน์นะ ตัด skill ไม่ตายด้วยเอาตายละ สู้วันนี้ทำคลิปสั้นๆดีกว่า เนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยจะดีก็ทำให้ผมทำคลิปได้ไม่เยอะนะครับ ขออภัยอย่างแรง เป็นอย่างสูง ขออภัยนะครับ โอเคกำจัดแล้วได้หนึ่งตัว ไม่รู้มีเสียงเพลงหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะ เพิ่มเสียงให้อีกนิดนึงอาจจะได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่รู้ โอเคได้ยินแหละ เอาเวกเลย นี่ skill มาแล้วสุดยอดสุดยอด ไม่กระจอกนะครับ ครั้งแรกผมก็งงจะเอาพี่ดำมาทำไมพี่ดำไร้ประโยชน์ น่าจะเอาตัวอื่น ที่ไม่ใช่พี่ดำมา เอ้า ก็ตาย ตายได้ไง อย่าตายพร่ำเพรื่อสิได้ใช้ skill เลยเนี่ย ไม่บอกแล้วอย่าตายพร่ำเพรื่อ อย่าตายพร่ำเพรื่อ อ่อนข้อให้กันเลย โอ้ย สู้ยากเว้ย แต่ตายไปซะ โอเคผ่านมาหนึ่งเกม เนี่ยจะได้สัก2เกมหรือ3เกมนะครับ ก็รอดูกันนะครับ ก็อย่างนี้เดี๋ยวเราทำอย่างที่บอกไปดีกว่า นี่เปิดดันภาษาจนได้ เพราะว่าสู้อีก2รอบ อีก2รอบเราก็เปิดปราสาทได้แล้วเปลี่ยนตัวละครครับ นี่เป็นไงทีมผมมีลิปโปแล้วด้วยอยากได้มากลิปโป ใครก็ได้มา มินี่แล้วด้วยนี่ดีซีจักรพรรดิไอโซ่อะชอบมาก สุดท้ายก็ได้มา คนเก่งเขาก็ได้เองแหละ ผมเก่งไง เลยได้ อย่างไรอ่ะ อันดับหนึ่งของผม โอเค ทีมไม่จะโหดละเริ่มเลย เป่าศัตรูด้วยดาบเดียวให้ตายให้หมดได้เคลียร์ไวๆย่อบึม ทีเดียวต้อง3ตัว อะไรจะแข็งแกร่งปานนี้ บึมไปซะ ไม่ตายโวย ไม่ตายโวย เงอะ ปัญหาใหญ่สิพี่ตอนนั้นแหละ ไม่ตายโวย เงอะเงอะเงอะ เรแอมนุรัก โอ้ชิบหาย นั่นไง บอกเลยชิบหายควายล่อแต่ก็ไม่ล่อผมแล้ว ถึงเวลาตายละ ตายซะ ลื้อฉิงเฉียง ใช่เปล่า ไม่ตายวะเออตาย ลื่อเฉียงเฉียงเพราะว่าลื่อไม่ตรง ไม่ โอ้โห เทพบุตรดาบเดียวจอดรู้จักหรือเปล่าครับ โอ้ ดาบเดียวจอด ไม่จอดหมดเลย ขี้โกง ไม่แกไม่ตาย ขออภัยนะครับทุกคน ตาย ไปตายไปเพราะ คนไร้ประโยชน์ แข็งแกร่งขนาดนี้เรา ยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆ คลิปนี้ผมไม่ค่อยพูดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ขออภัยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรมากมาย ขออภัยอย่างแรง เอ๊ะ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 ก็แล้วก็จริงจริง เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ตายด้วย ไอจะอึดปานนี้ ยังไม่สะท้อนในเมทเหรอ ไหนเน่นนายจามึงอาจสะท้อนในเมทให้ข้ากันหรือ เจ้าบังอาจมาก บังอาจแต่ดันไม่ถาวรเอ้ยอย่าเล่นถาวรนั้นเพื่อนพ่อ มันพ่อเพื่อนผม เอาทำให้กดไม่ได้อะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าค้างไม่เอาสิ ไม่เอาโอเคกดได้ จงเดินทุกตัว เดท เอาแทโอก็เดท ไม่รอดละมึง ไม่รอดละมึงเอาไม่ได้ด้วย พี่โกงโอ้ย ไม่หลอด บอกเลยไม่หลอด กูสิบหลอด นี่พูดแล้วอยากกินมะหลอด โอเคได้รับชัยชนะแล้วครับ ถ้ามี story ขึ้นมาก็แปลว่าผมเคลียร์ได้แล้วล่ะ ขอร้องขอมี story นั่นไง story จริงด้วย โอ้ รูดี้ไฟลิโป้ เดิน story สักแป๊บหนึ่ง คิดมาเสือก คิดจะมาเสือกกับเขาสิ สวยสวย คิดท้าไฟกับลิโป้ครับ
루디, 지금은 크리스에게 맡겨.
สวยสวย
천벌이여.
สุดท้ายคิดก็แพ้ลิโป้อยู่ดี
폐하께서
ลิโป้มีลินด้วย เฮ้ยเดี๋ยวลินมันมาจากไหน เดี๋ยวเมื่อกี้ลิโป้ไฟกับคิดไม่ใช่เหรอแล้วลินมันมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวคิดดื่มตาตื่นละเชื่อผม ลืมตาขึ้น นี่ไง เห็นไหมคิดลืมตาตื่น โอเคบทที่7นะครับ อ๋อ รับของไม่ได้ ตัวละครก็ไม่เยอะนี่หว่า เป็นใสครับบ่ได้
다 목적이 진행되지 않으니 조심.
เป็นสายตัวฮับบ่ได้
좋은 소 식 많이 있어요.
เอ๊ะปวดหัว โอเคเราได้สู้กับสี่จักรพรรดินะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยล่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนี้ขอขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณนะครับ บ๊ายบายลาก่อน